คุยให้เคลียร์วันนี้นะคะ เราจะมารู้ถึงผู้ประกันตนนะคะ ว่าจะได้รับสิทธิอะไรบ้างจากสำนักงานประกันสังคมนะคะ และผู้ประกันตนอย่างเราเนี่ยต่อเดือนต้องส่งเงินสมทบในอัตราเท่าไหร่อย่างไร รายละเอียดวันนี้ค่ะเราจะไปพูดคุยกับคุณชนกกาญจน์ เทพนอก หัวหน้าส่วนงานเงินสมทบและการตรวจสอบตอนนี้ท่านอยู่ในรายการกับเราแล้ว สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสัดีค่ะ
บ นะฮะใกล้จะถึงสิ้นเดือน
อือฮึใช่แล้วค่ะ
ใจก็ตุ้มๆต่อมๆนะ
ว่าเงินในบัญชีจะหักเท่าไหร่
ว่ามันจะหักออกไปเพิ่มหรือเปล่านะครับจากข้อมูลที่ให้มากันในตอนนี้เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ยไปทำความเข้าใจกับคุณผู้ชมหรือว่าผู้ประกันตนกันก่อนคือแต่ละมาตราเราก็จะมีการหักเงินสมทบถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ อือฮึ
ใช่ค่ะ
แต่ละมาตราคือมีการหักเงินยังไงบ้างครับ
ค่ะ ในส่วนของสำนักงานประกันสังคมนะคะ ก็จะมีผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมเนี่ยอยู่ทั้งหมด สาม มาตรานะคะ มาตราแรกเนี่ยเป็นผู้ประกันตนโดยบังคับเรียกว่าผู้ประกันตนมาตรา
อือฮึ
สามสิบสาม นะคะ ก็คือผู้ที่ทำงานอยู่ในโรงงานสถานประกอบการตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือว่าภาคเอกชนนะคะ
ค่ะ
จะต้องส่งเงินสมทบต่อกองทุนประกันสังคมค่ะในอัตราร้อยละห้าของค่าจ้างนะคะ
ครับ อืม
สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ฐานเพดานสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไม่เกินนั้น จะตกอยู่ในส่วนของเงินสมทบเนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน
ครับ
อืม
นะคะ แล้วนายจ้างเนี่ยสมทบอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เนี่ยก็จะเป็นผู้ประกันตนเนี่ยที่เคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสามของสำนักงานประกันสังคมค่ะ
ครับ
แต่ว่าลาออกค่ะ
ค่ะ
ลาออกแล้วก็อยากอยู่ต่อในระบบประกัน
อืม
อือฮึ
สังคมนะคะ อยากได้สิทธิประโยชน์นะคะ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เนี่ยจะส่งเงินกับสำนักงานเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสองบาท
ครับ
เป็นประจำทุกเดือนไม่มีเพิ่มนะคะ
อา
อืม
ปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ หนึ่งจุดเก้า ล้านคน
ครับ
โอ้เยอะมาก
นะคะ เยอะเยอะค่ะ ก็
อืม
อืม
คืออยากอยู่ต่อ คิดว่าดีแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองนะคะก็อยู่ต่อกันไปนะคะ
ครับ อืม
ในอีกส่วนหนึ่งก็คือผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ
ครับ
อือฮึ
กลุ่มนี้จะเป็นแรงงานอิสระ
ฟรีแลนซ์ต่างๆอืม
นะคะฟรีแลนซ์
อืม
แม่ค้าเอ่ย พ่อค้าเอ่ย
ครับ
ขับรถวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็อยากอยู่ในระบบประกันสังคมกลุ่มนี้ก็จะจ่ายเงินสมทบตามชุดสิทธิประโยชน์ที่ตัวเองสนใจที่จะเลือกนะ
ครับ ครับ
แสดงว่า
คะ
ครับ
มีหลากหลายชุด
มี มีสามชุดค่ะ
โอ้
อืม
น่าสนใจ
นะคะชุดแรกก็คือเดือนละ เจ็ดสิบ บาทนะคะ
ครับ
ก็รายได้น้อย แล้วก็อยากได้ชุด เจ็ดสิบ บาทเงี้ยค่ะชุดที่สองเดือนละ
อืม
หนึ่งร้อย บาท
ครับ
อืม
ชุดที่สามเดือนละ สามร้อย บาท ก็จะ full team ขึ้นมาหน่อยนะคะ สิทธิประโยชน์ก็จะแตกต่างกันไปประมาณนี้เลยค่ะ
อืม ค่ะ
อืมอย่างงี้นั่นเอง
เดี๋ยวค่อยมาเล่าเจาะลึกกันว่ามีอะไรอะไรยังไงบ้างเก็บไว้ตอนอื่นนะคะคุณผู้
ครับ
ค่ะ
ชมค่ะและตอนนี้ก็มีข่าวลือออกมานะคะว่าผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จากเดิมต่อเดือน เจ็ดร้อยห้าสิบ
ครับ
บาท ประกันสังคมจะขึ้นเป็น แปด ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท จริงหรือเท็จประการใดเชิญค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอเรียนชี้แจงแบบนี้นะคะว่าปัจจุบันสำนักงานประกันสังคมอะค่ะยังจัดเก็บเงินสมทบอยู่ที่เดือนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเหมือนเดิมนะคะ
อืม
โดยคิดจากฐานเพดานค่าจ้างสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ครับ
ยังไม่มีการปรับเพิ่มเป็น แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทแต่อย่างใดนะคะ
ครับผม
ก็ขอความร่วมมือนะคะ ประชาชนทั่วไปหยุดแชร์ข่าวที่ที่ไม่
ครับ
ข่าวเท็จ
จริงนะคะเนาะ
อืมใจตุ๊บๆต่อมๆพอสมควรนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าหลายๆคนเองก็บอกว่า
ค่ะ
โอ้โฮ ก็หักไปประมาณนี้แล้วนะครั่บ
ใช
แล้วก็มีภาระอื่นๆด้วยนะครับจะมาหักเพิ่มกันอีกนะ
อืม
แต่ตอนนี้คือออกมายืนยันแล้วไม่มีการหักเพิ่มนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
คือข่าวอย่าไปแชร์กันต่อ อันนี้ไม่ได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วในอนาคตการคาดการณ์ในบอร์ดการประชุมต่างๆ มีไหมครับ นโยบายในเรื่องของการที่เราจะปรับขึ้นอัตราตรงนี้
ค่ะ ในส่วนของอนาคตนะคะ เรื่องของการปรับเงินสมทบเนี่ยต้องยอมรับว่าสำนักงานประกันสังคมอะไม่ได้ปรับเพิ่มมานานแล้ว แต่
อืม
อืม
สำนักงานประกันสังคมอะจะต้องศึกษาค่ะ
อา
ครับ
เวลาเราจะปรับเพิ่มอะไร แล้วก็ที่สำคัญที่สุดอะค่ะ เราจะต้องมีการทำประชาวิจารณ์ หรือการยอมให้ประชาชนทั่วไปอะค่ะที่เป็นเจ้าของเงินนะคะ
ครับ อื ม
ค่ะ
ร่วมแสดงความคิดเห็นว่าจะปรับเพิ่มหรือไม่เพิ่มยังไง
อ๋อ ครับ
อืม
แล้วก็จะมีพอผ่านแล้วก็จะมีเรื่องของการยกร่างกฎหมาย ซึ่งใช้เวลานานและยังไม่ใช่ตอนนี้แน่นอน
ครับ อื
อือฮึ
นะคะก็ผู้ประกันตนสบายใจได้นะคะ
ม
อีกอย่างหนึ่งที่เราจะยืนยันนะคะในอนาคต ถ้าหากว่าสำนักงานประกันสังคมมีการปรับเพิ่มเงินใดๆก็ตามเนี่ย
ครับ
ยืนยันได้ว่าสำนักงานประกันสังคมเนี่ยจะดูแลผู้ประกันตนนะคะในสัดส่วนที่ดีนะคะคุ้มค่าใช
อืมเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้
ค่รับ
ก็จะผันแปรตามมูลค่าที่จัดเก็บเพิ่ม
อา
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าณวัน
อืม
ณวันนี้สบายใจ
ค่ะ
ยังอีกนาน
คือต้องมีการทำประชาพิจารณ์ก่อนนะคุณ
อือฮึ
ใช
ใช่แล้วค่ะ
ผู้ชมคือประชาชนทุกคนที่เป็นสมาชิกก็จะต้องมีส่วนร่วมใน
่
อือฮึ
การให้ความคิดเห็น
ใช
ใน่เรื่องนี้แต่ละเรื่องเลยที่
ย
ใช
ประกันสังคม่จะทำอยู่นะฮะอืม
อย่างที่ผ่านมาก็ได้มีการเลือกตั้งผู้แทนกันไปใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาก็จะไปเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินว่าจะมีการขึ้นหรือไม่อย่างไรในอนาคตนะคุณผู้ชมคะ
ใช่ค่ะ
ในอนาคต ณ ตอนนี้ยังเป็นราคาเดิมอยู่ค่ะ
ใช่แล้วครับ อ่ะ ปัจจุบันตอนนี้เราผ่านมาสิ้นปีจบไปเรียบร้อย
อือฮึ
ใครไม่ได้ทำฟันก็คือมาทบมาใหม่แล้วนะคุณผู้ชมครับ
หมดสิทธิ์ค่ะ
ตอนนี้คือเริ่มต้นปีใหม่ทางประกันสังคมของเรามีสิทธิสวัสดิการอะไรอยากจะชี้แจงถึงคุณผู้ชมบ้างครับ
อย่างนี้ค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อะค่ะ เรามีของขวัญที่มอบให้กับผู้ประกันตนเนี่ย สาม รายการ
ครับ
โอ้มีอะไรบ้างคะ
นะคะ เรื่องแรกเลยนะคะ เป็นเรื่องที่พิธีกรพูดถึงเลย เรื่องการทำฟัน ตอนนี้พิเศษกว่านั้นก็คือ
ครับ
ยังไงคะ
มีการทำฟันด้วย รถโมบายเคลื่อนที่
โอ
ว้าว
้ดีมากเลย
อุ๊ยดีจัง
เข้าไปถึงสถานประกอบการเลยนะคะ
ครับ
ผู้ประกันตนเนี่ยไม่ต้องลางานนะคะเพียงแต่ว่า
อือฮึ
เอช อาร์ เนี่ยติดต่อมาที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่
ครับ
หรือประกันสังคมจังหวัดสาขานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขั้นตอนตอนนี้อยู่ระหว่างการ ทำ เอ็ม โอ ยู นะคะ
อืม
แต่ว่าผ่านบอร์ดประกันสังคมเรียบร้อยแล้ว
อืม
โอ้โฮไปทำฟันกันในสถาน
ครับ
ใช
ประกอบการกัน
โ
่
ได้เลย
อ้มีรถ
ใช่ค่ะ
ได้ใช้สิทธิ์ทุก
โมบาย
ใช
คน
ด้วย
่ใช่ค่ะ
นะฮะอันนี้คือ
ค่ะ
ค่ะ
ของขวัญชิ้นที่หนึ่ง
ใช
ชิ้นที่
่
ชิ้นที่สองล่ะครับ
สองคืออะไรคะ?
เป็นเรื่องของการตรวจสุขภาพฟรี สิบสี่ รายการ
ครับ
อืม
นะคะ แต่ว่าเพิ่มเติมมากกว่านั้นก็คือผู้ประกันตนที่อายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ย
ครับ
สามารถตรวจเลือดได้แล้วนะคะ
อา
ตรวจเลือดก็คือไขมันในเลือด
อืม ครับ
ค่ะ
นะคะ พวกเราเป็นโรคกันเยอะเนาะ
อือใช่ค่ะ
ใช่
จากการกินนะคะ
อือฮึ
ครับ
ก็ไขมันในเลือด น้ำตาลในเลือด แล้วก็ตรวจหาค่าไตค่ะ
อ๋
ครับ
อ่า เราก็เพิ่มขึ้น
อ
แล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องของการเอ็กซเรย์ทุกๆ สาม ปีค่ะ
โอ้ ครับผม
อ๋
อืม
อันนี้คือสามารถไปตรวจได้เลย
อ
ใช่
ที่โรงพยาบาลของสิทธิประกันสังคมที่เราลงชื่อนะฮะ
ใช่
ตอนนี้ยังเปลี่ยนโรงพยาบาลได้อยู่ไหมเอ่ย
ตอนนี้เปลี่ยนได้นะคะเราเปิดให้เปลี่ยนโรงพยาบาลเนี่ยตั้งแต่วันที่สา
ครับ
เอ่อ วันที่ สิบ สิบหก ธันวาแล้วนะคะ
ค่ะ
ครับ
จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกรา เอ้ย มีนาคม
ค่ะ
ครับผม
นะคะ ของทุกปี
ยังเปลี่ยนกันได้อยู่
ก็อยู่ในช่วงนี้เลยนะ
ใช่
ใช่
คุณผู้ชม
ใช่
ค่ะ
ใครที่อยากจะไปย้ายโรงพยาบาลนะครับ
อือฮึ
คุณก็ไปดูซิว่าโรงพยาบาลไหนเข้าร่วมกับประกันสังคม
ใช่ค่ะและของขวัญ
นะฮะ อ่ะช่างที่สาม
อันที่สามก็เป็นเรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชันค่ะ
ครับ
เรามีแอปพลิเคชันออกใหม่นะคะ
ค่ะ แต่ตัวเดิมก็ยังใช้ได้อยู่ใช่ไหมคะ?
ใช้ได้ค่ะแต่ว่า
ค่ะแอปพลิเคชันคืออะไรคะ?
ใช่ค่ะ เอส เอส โอ Plus นะคะ
อ่า มีพัดด้วย
เอส เอส โอ Plus
Plus ค่ะ
แล้วคือเราจะใช้ตัวไหนดีคะ ตัวเดิมหรือว่าตัว
ครับ
Plus ดี หรือว่าใช้สองตัว
ตอนนี้ก็แนะนำให้ใช้ใช้ตัวตัวใหม่ค่ะ
อ๋
เพราะว่า
อ๋อ
อ
ครอบคลุมมากขึ้น เพิ่
ครับ
อืม
มเติมหลายเรื่องให้เรื่องของการ อ่า e-self service
ครับผม
การบริการด้วยตัวเองเบิกเคลมสิทธิประโยชน์เราจะได้รู้ว่า
ครับ
เออ เราเบิกเคลมสิทธิประโยชน์กับประกันสังคมไปแล้ว
อืม
อะฮะ
กี่บาทเป็นค่าอะไร
ครับ
อย่างเช่นทำฟันนะคะ
อือฮึ
ครับ
เรามีเดือนละเก้า เอ่อ ปีละเก้าร้อยใช่ไหมคะเราก็เช็คได้ว่า
ครับ
เออ เราไปทำฟันที่นี่ที่ไหน อะไรประมาณนี้
คือเงินที่ไปเก็บรวมเก็บออมก็มียอดบ่งบอกด้วย
สามารถเช็กได้
ใช
ใช่ไหมค่รับ
ค่ะ
นี่เลยนะเขามีการพัฒนาแอปพลิเคชันขึ้นมาใหม่
ใช่ค่ะ
ผมอยากจะถามอีกหนึ่งเรื่องในเรื่องของผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็ง
ค่ะ
อืม
เขาก็บอกว่าอยากพึ่งพา
ใช่แล้ว
ประกันสังคมเนาะ เพราะว่ามันเป็นโรคที่ค่าใช้จ่ายก็เยอะ เราเข้าไปดูแลด้วยไหมครับประกันสังคม
ตอนนี้เข้าไปดูแล เอ่อ เท่าเทียมกับบัตรสุ- สุขภาพเลย
ค่ะ
อื
ค่ะก็คือทุก
ทุกระยะจน
ม
ระยะทุก
หาย
ทุกระยะเลยนะคะ
อืมจนสิ้นสุดกระบวนการ
นี่
ใช่เบื้องต้นก็คือผู้ประกันตนที่เจ็บป่วยด้วยโรคมะเร็งอะค่ะ
รักษา
ครับ
ต้องเข้าไปที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์ที่ตัวเองเลือกไว้ประสงค์เลือกไว้ก่อนนะคะ
อืม ครับผม
ส่วนถ้ามีการรุนแรงเพิ่มขึ้น หรือมีค่าการรักษาที่เป็น Adjust อาร์ ดับเบิลยู นะทางการแพทย์เนี่ยค่ะ
ครับ
ก็จะสามารถเบิกเพิ่มเติมได้อีกนะคะ
โอ
ไม่ต้องก้ลัวนะคะ รักษาจนสุดกระบวนการรักษาเลยค่ะ
ใช่ค่ะและอีกหนึ่งเรื่องนะคะ
อืม
นั่นก็คือผู้ประกันตนสามารถใช้สิทธิ์ในการฉีดวัคซีนอะไรได้ฟรีบ้างคะในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นโควิด สิบเก้า ไข้หวัดใหญ่ต่าง ๆ
ตอนนี้นะคะ ผู้ประกันตนอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ก็สามารถฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ฟรีอยู่แล้ว
ครับอื
อืม
ค่ะ
เมื่อไหร่จะขยายมาให้คนอายุน้อย
ม
ๆ บ้างคะจะได้ใช้บ้าง <chuckles>
น้อยๆบ้าง ก็ต้องเอาเข้าบอร์ดบริหารก่อน
ใช่
ถูกต้องเลยค่ะ
<chuckles>
ก็ถือว่าเป็นสิทธินะ สวัสดิการของประกันสังคมนะ ผู้ประกันตนทุกคนเนี่ยเข้ามาเป็นสมาชิกครับ
ใช่ค่ะ
ต้องรู้ถึงสิทธิด้วยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโหลดแอปพลิเคชัน แล้วเราก็จะมาดูกันว่าอ่าตอนนี้เราใช้อะไรไปยังไงแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
หรือว่ามีสิทธิสวัสดิการที่เรายังไม่รู้ ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ อย่างผมเองเนี่ย
ใช่ อือฮึ
เราก็ยังไม่รู้นะว่าประกันสังคมมีสิทธิสวัสดิการอะไรบ้าง
อือฮึ แต่ดิฉันคือบางทีบางปีลืมว่าทำฟันหรือยังเนาะ
ครับ
โหลดแอปพลิเคชันนี้ไว้แล้วก็จะได้รู้ว่าหนึ่งปีเราเบิกค่าทำฟันไปหรือยัง
ก็จะรู้เลยใช่ไหมครับ
ใช
น
อืมแล้วใน
่ค่ะ
ะ
เรื่องของการเขาเรียกว่าอ่าจ่ายเงินหรือว่าเบิกสิทธิ์อะไรต่างๆ
อือฮึ
สิทธิ์การรักษาเนี่ย เดี๋ยวนี้คือประกันสังคมเองก็สามารถที่จะไม่ต้องสำรองจ่ายใดๆ ถูกต้องไหมครับ โรงพยาบาลก็สามารถรับเรื่องจบเลย
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับอ่ะสุดท้ายมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมบ้าง เชิญได้เลยครับ
ค่ะ ก็ฝากในเรื่องของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวใหม่นะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่สำนักงานประกันสังคมอะค่ะ
ยังไงต่อคะ
พัฒนาขึ้นมานะคะ
ครับ
เพื่อเป็นการเชื่อมต่อระหว่างผู้ประกันตนกับสำนักงานประกันสังคมอะค่ะ
ครับ
ให้ได้รับการสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นนะคะ
อืม
แล้วก็จะเอาทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะไปอยู่ในแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ เอส เอส โอ Plus นะคะ อย่าลืมนะคะ
นี่เลยนะครับหน้าตาแอปพลิเคชัน
ต้องดาวน์โหลดแล้ว เอส เอส โอ Plus นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณคุณชนกกาญ
ขอบคุณ
ค่
ค่ะ
ครับ ข
ะ
ขอบพระคุณ
อบพระคุณ
สวัสดี
ค่
มาก ๆเลยที่ม
ค่ะสวัสดีค่
ะ
า
ะ
บอกข้อมูลดีๆนะฮะสำหรับผู้ประกันตนทุกท่านนะฮะใครที่อยากย้ายโรงพยาบาลนะครับ ยังได้อยู่ถึงเดือนมีนาคมเลย
ใช่ ค่ะ